พี่น้องแฟนคลับของผมเขียวคอนเดิมครับ วันนี้ผมจะฟังมงคลสยามห้องคักๆเลยครับนะ อืม เป็นนกริ้วตันผมเลยครับ จวดคักมาเลย วันนี้แดดดีครับพี่น้องผมหยุดอยู่เฮือนครับ ผมหยุดอยู่บ้านนั่งซ่อมหัวโกงขาด เช็คนกเนี่ย นี่ครับเช็คนกเนี่ย นกที่ช่ำไว้ครับนี่ นกที่ช่ำไว้มีหลายตัว ขัดขัดแน่ ฟังเบิงขัดไปน้ำ นี่ครับจะได้ที่ผมมาขังไว้ ตัวใดก็ดีก็จับใส่นี่แหละครับ นี่นี่นี่ก็มีอ่างตลอดตัวหนึ่ง อ่างตลอดเลยล่ะ คู่กระเหว่าครับเนี่ยตัวนี้หันหน้ามานี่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 ขาใหญ่ๆนี่ คู่กระเหว่า นี่ครับนี่ ตัวนี้เลี้ยวตันเทพพนมครับเนี่ย ฟังมงคลสยามยอมึงด้วยมันคือเอาคักแท้ <laughs> โดนโดนได้ออกแดดครับพี่น้อง โดนโดนจังได้เอาออกแดดผม สามสี่มื้อผมหยุดงานจังได้ออกแดดทีนึงครับเนี่ย ตัวนี้เทพพนมผมต่อได้เองนะครับเด้อว่าหันก็ยกบักงามเลยนี่ คู่ยกปีกเทะเลเทะเลเลยเนี่ยนี่ นี่ครับ มึง เนี่ยนกช่ำผมครับ ตัวนี้เลี้ยวเฟื่องครับเนี่ย เลี้ยวเฟื่อง นกชัยภูมิ จุดจุบ้านถ่ายคลิปนกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะ นี่ก็คือ เออจวดแต่เนาะคุณ มิตรแท้ ตัวนี้ซื้อมิตรแท้ที่คู่คู่อยู่นี่ คู่คู่จุกู้เลยเพิ่นอ่ะเอาไป ม่วนๆครับพี่น้อง นั่งเฮ็ดไอ้ตะขอเฮ็ดแนวหอยกงหัวกงนี่ครับ เป็นหวายครับพี่น้องนี่หวายหวายลำหน่อย ที่ใส่เนี่ยแท่นตัวนี้ครับเนี่ยใส่แท่นตัวนี้ กงผมก็เฮ็ดเองนะแต่ผมเอาตัวนี้ออกเนี่ย ผมจะหวายใช่ครับ อ่ะ ติดตาม เขียวคอนเดิมมาตลอดก็ขอบคุณเลยนะเด้อที่ได้ติดตามผมครับพี่น้องเอ้ยมันน้ำกัน คนหมักนกเนาะสำหรับคลิปนี้สำหรับคนนะครับเนาะวันนี้วันจันทร์ที่สิบสามธันวาคมนะครับเด้อสวัสดีครับ